ในเช้าวันหยุดที่เงียบสงบ หรือแม้แต่ในยามพลบค่ำที่แสงอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า หลายคนอาจตื่นขึ้นมาด้วยเสียงร้องก้องกังวาน ที่ดังลอดมาจากพุ่มไม้ใหญ่ใกล้บ้าน หรือเสียงคุ้นหูที่ดังเป็นจังหวะจากปลายทุ่งนาที่ทอดไกลออกไป เสียงเหล่านั้นเป็นของนักร้องปริศนาที่มักจะอยู่ใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของเรายิ่งกว่าที่คิด ทว่าน้อยคนนักที่จะเคยเห็นตัวจริงของพวกมัน คลิปนี้นานาสาระจะพาคุณไปพบกับเหล่านกเสียงดังใกล้บ้าน พวกมันล้วนมีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ดังกระหึ่ม แต่ด้วยพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป ทำให้การพบเจอพวกมันตัวเป็นๆกลายเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่สนใจธรรมชาติในปัจจุบัน
นกกาเหว่าผู้มากับฤดูร้อนและปริศนาในรังของผู้อื่น เมื่อลมร้อนเริ่มพัดโชยอ่อนๆมาแตะผิวกาย และท้องฟ้าในเดือนเมษายน เริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสดใสไร้เมฆหมอก สัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกถึงการมาเยือนของฤดูร้อนในประเทศไทยอย่างชัดเจนก็คือ เสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากยอดไม้สูง เสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์นี้เป็นของนกกาเหว่า ซึ่งเป็นนกในวงนกคุกคู นกกาเหว่าตัวผู้มีขนสีดำสนิทเงางามไปทั่วทั้งตัว ตัดกับดวงตากลมโตสีแดงสดใสที่มองเห็นได้ชัดเจน ส่วนนกกาเหว่าตัวเมียจะต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยมีสีน้ำตาลอมเขียว มีจุดและลายประสีอ่อนกว่าทั่วทั้งตัว ช่วยพรางตัวได้อย่างดีเยี่ยมในสภาพแวดล้อมธรรมชาติ นกกาเหว่าจัดเป็นนกอพยพที่เดินทางไกลจากพื้นที่ทางตอนเหนือและตะวันตกของทวีปเอเชีย ลงมายังประเทศไทยในช่วงฤดูร้อน โดยมีจุดประสงค์หลักคือการผสมพันธุ์และวางไข่ แต่สิ่งที่ทำให้นกกาเหว่าโดดเด่น และเป็นที่รู้จักมากที่สุดคือ พฤติกรรมการวางไข่แบบกาฝาก พวกมันไม่สร้างรังเองอย่างเช่นนกส่วนใหญ่ แต่จะเลือกแอบนำไข่ของตัวเองไปวางไว้ในรังของนกชนิดอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรังของอีกา ซึ่งมักจะเป็นรังที่แข็งแรงและตั้งอยู่ในที่สูง ลูกนกกาเหว่าจะฟักตัวออกมา และถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่บุญธรรมคืออีกา จนกว่าจะเติบโตและแข็งแรงพอที่จะโบยบินจากรังไปใช้ชีวิตด้วยตัวเอง เสียงร้องที่ดังชัดและคุ้นหู แต่ตัวตนที่มักจะซ่อนเร้นอยู่ตามเรือนยอดไม้สูงทำให้กาเหว่ากลายเป็นปริศนาที่น่าค้นหา และเป็นเสมือนสัญลักษณ์ของฤดูร้อนบนท้องฟ้าของบ้านเรา
นกอีวาบตั๊กแตน นักพรางตัวผู้ฝากไข่ ในทุ่งหญ้าที่ดูเหมือนว่างเปล่า ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆ เคลื่อนไหว แต่คุณกลับได้ยินเสียงร้องที่หลากหลายและซับซ้อน ราวกับเป็นการเลียนแบบเสียงนกชนิดอื่น นั่นคือเสียงของนกอีวาบตั๊กแตน นกขนาดเล็กจิ๋ว ที่มีลำตัวยาวเพียง 13-14 เซนติเมตร มีสีขนโดยรวมเป็นสีน้ำตาลอมเหลือง หรือน้ำตาลแดงด้านบน และสีขาวอมเหลืองที่ท้องและอก ซึ่งเป็นสีที่กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ยากที่จะมองเห็นตัวจริงของพวกมัน นกอีวาบตั๊กแตน เป็นนกอพยพที่เดินทางไกลจากพื้นที่ผสมพันธุ์ในไซบีเรีย จีน เกาหลี และญี่ปุ่น ลงมายังประเทศไทยในช่วงฤดูหนาว เพื่อหลีกหนีความหนาวเย็น และหาแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ พวกมันเป็นนักล่าแมลงตัวยง โดยเฉพาะตั๊กแตน ซึ่งเป็นที่มาของชื่ออีวาบตั๊กแตนนั่นเอง นกอีวาบตั๊กแตนก็มีพฤติกรรมเป็นนกปรสิต และเป็นนกในวงนกคุกคูเช่นกัน โดยพวกมันมักจะเลือกนกกระจิบ หรือนกขนาดเล็กชนิดอื่นๆสำหรับวางไข่ของตนเอง ลูกนกอีวาบตั๊กแตนที่ฟักออกมา ก็จะถูกเลี้ยงดูโดยพ่อนกแม่นกกระจิบ จนกว่าจะเติบโตและสามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยความสามารถในการพรางตัวที่ยอดเยี่ยม และเสียงร้องที่หลากหลายและซับซ้อน นกอีวาบตั๊กแตนจึงเป็นเหมือนนักร้องผู้ลึกลับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในม่านของธรรมชาติ รอคอยให้ผู้ฟังที่ใส่ใจ ได้ยินบทเพลงที่ซับซ้อนและน่าสนใจของพวกมัน
นกกระปูด นักล่าผู้ทรงพลัง และผู้ควบคุมสมดุลแห่งทุ่งนา ลึกลงไปในพงหญ้ารกข้างบ้าน ป่าโกกท้ายสวน หรือตามคันนาที่ทอดตัวยาวออกไป คุณอาจได้ยินเสียงที่ดังทุ้มต่ำ นั่นคือเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของนกกระปูด นกขนาดใหญ่ที่มีลำตัวยาวเกือบครึ่งเมตร ดวงตาของนกกระปูดเป็นสีแดงเข้มดูลึกลับ มีขนสีดำสนิทปกคลุมทั่วทั้งตัว ยกเว้นปีกที่มีสีน้ำตาลแดงออกส้มเป็นประกายคล้ายสีสนิม ที่ทำให้พวกมันโดดเด่นสะดุดตาเมื่อแสงอาทิตย์ตกกระทบ นกกระปูดเป็นนักล่าที่เก่งกาจและว่องไว พวกมันมักหากินตามพื้นดินในพงหญ้า จับทั้งแมลงขนาดใหญ่ เช่นตั๊กแตน จิ้งหรีด แมลงสาบและหนอน นอกจากนี้ยังกินสัตว์เล็กๆ อย่างกบ เขียด หนู งู และแม้แต่ไข่นกหรือลูกนกชนิดอื่นเป็นอาหาร ด้วยความที่เป็นนกที่ไม่ถนัดการบินระยะไกล นกกระปูดจึงมักใช้การกระโดดไปมาตามกิ่งไม้และพุ่มไม้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อเคลื่อนที่หาเหยื่อและหลบซ่อนตัว เพราะสาเหตุที่ไม่ค่อยบินสูงนี่เอง เราจึงมักพบแต่เพียงซากของนกกระปูดนอนตายตามข้างทาง เนื่องจากถูกรถชน
นกกระปูดจะสร้างรังของตัวเองอย่างประณีต พวกมันมักจะเลือกทำรังขนาดใหญ่ จากกิ่งไม้และใบหญ้าตามพุ่มไม้รกทึบ เพื่อซ่อนเร้นจากศัตรูได้อย่างแนบเนียน โดยพ่อแม่นกจะช่วยกันเลี้ยงดูลูกน้อยจนเติบโต จากเสียงร้องที่ดังเป็นเอกลักษณ์ และภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งทำให้นกกระปูดเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวบ้าน ผู้คุ้นเคยกับธรรมชาติของทุ่งนา และยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยควบคุมสมดุลของระบบนิเวศ ในพื้นที่เกษตรกรรมอีกด้วย
ริมบึงน้ำ หนอง หรือแม้แต่ในคลองหลังบ้านที่มีพงหญ้าขึ้นรกทึบ คุณอาจได้ยินเสียง ที่ดังเป็นจังหวะก้องกังวาน ในยามเช้าตรู่หรือช่วงพลบค่ำที่แสงอาทิตย์กำลังจะลาลับ นั่นคือเสียงของนกกวัก นกน้ำขนาดกลางที่มีลำตัวยาวประมาณ 30 ถึง 35 เซนติเมตร มีหัว คอ และอกเป็นสีเทาเข้มเกือบดำ ตัดกับท้องและใต้หางที่เป็นสีขาวสะอาดโดดเด่น ทำให้ดูสะดุดตา ด้านหลังและปีกมีสีน้ำตาลอมเขียว มีปากสีเหลืองสดใส โคนปากเป็นสีแดงอิฐ และขาสีเหลืองอมเขียว นิ้วยาวเรียว เหมาะสำหรับการเดินบนใบบัว หรือกิ่งไม้ใต้น้ำ นกกวักเป็นนกที่ขี้อายและระมัดระวังตัวสูงมาก เมื่อรู้สึกว่ามีภัยคุกคาม มันจะรีบวิ่งหลบเข้าไปในพงหญ้ารกทึบริมน้ำอย่างรวดเร็ว ราวกับหายตัวไป พวกมันหากินตามพื้นดินและในน้ำตื้น กินอาหารหลากหลายชนิด ทั้งแมลงน้ำ หนอน หอย กุ้ง กบ ปลาเล็กๆ รวมถึงเมล็ดพืชและยอดอ่อนของพืชน้ำ นกกวักสามารถว่ายน้ำได้ดี แต่ไม่ถนัดการดำน้ำ พวกมันมักสร้างรังตามพงหญ้ารกทึบริมน้ำ หรือตามกอพืชที่ซ่อนเร้นอย่างมิดชิด แม้จะอาศัยอยู่ใกล้บ้านคนและพบเห็นได้ทั่วประเทศ แต่การจะเห็นนกกวักตัวเป็นๆนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนัก ต้องอาศัยความอดทน ความเงียบสงบ และจังหวะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น จึงจะมีโอกาสได้ยลโฉมของเจ้านกผู้ขี้อายแห่งบึงน้ำนี้ เนื่องจากนกกวักกับนกกระปูดมีถิ่นอาศัยใกล้เคียงกัน จึงมักได้ยินเสียงนกทั้งสองชนิดเรียกร้องเรียกรับ สลับกันไปมาอย่างมีเสน่ห์ตามประสาชีวิตสัตว์ท้องทุ่ง
นกทั้ง 4 ชนิดนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ร่วมกับเราในระบบนิเวศใกล้บ้าน เสียงร้องของพวกมันเป็นเหมือนเพลงประกอบชีวิตประจำวันที่เราอาจคุ้นเคยได้ยินมานาน แต่กลับไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นตัวจริง การได้ยินเสียงของนกเหล่านี้ จึงเป็นเสมือนการเชื้อเชิญให้เราลองหยุดพักจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน สังเกตและทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านตัวจิ๋วที่ซ่อนเร้นอยู่ในธรรมชาติรอบตัวเรา เสียงเหล่านั้นมิได้เป็นเพียงแค่เสียงนกธรรมดาธรรมดา แต่คือสัญญาณของความมีชีวิตชีวา ความหลากหลายทางชีวภาพ และความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ที่รอให้เราเปิดใจเรียนรู้และค้นพบความงาม ที่ซ่อนเร้นไม่ไกลจากบ้านของเราเลยแม้แต่น้อย
ครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ ลองมองหาและสังเกตดู บางทีคุณอาจจะได้เห็นตัวจริงของนักร้องปริศนาใกล้บ้านก็เป็นได้ หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ